สวัสดีค่ะ วันนี้พี่กาญจน์มีเมนูอร่อยแบบแซ่บๆมาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่กาญจน์จะทำแกงเขียวหวานเป็ดย่างค่ะเพื่อนๆค่ะ เราก็เอากะทิตั้งไฟนะคะแล้วก็เคี่ยวกะทิก่อนเลย วันนี้พี่กาญจน์ใช้เป็นกะทิสดค่ะเพื่อนๆ1 กิโลกรัมซื้อมาจากตลาดเรียบร้อย ขี้เกียจทำในสวนนะมันลำบากนะซื้อดีกว่า เคี่ยวนะคะ ให้เขาเดือดแล้วเราก็พักไว้ก่อนค่ะต่อมานะคะ เราก็มาดูเครื่องปรุงแล้วก็วัตถุดิบที่พี่กาญจน์ได้จัดเตรียมไว้เรียบร้อย จะได้ไม่เสียเวลาในการรับชมคลิปของเพื่อนๆนะคะ แล้วก็มีสูตรและรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้พี่กาญจน์จะใช้เป็นเป็ดย่างนะคะ ก็เอาแต่เนื้อนะเราเอาแต่เนื้อแต่ว่า ปีกกับขานิดหน่อยนะคะ1ตัวค่ะหั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมแกงพร้อมแกง ต่อมานะคะก็เป็นมะเขือเปราะค่ะวันนี้พี่กาญจน์ใช้มะเขือเปราะ1กิโลกรัมค่ะ แช่น้ำเกลือเรียบร้อยพริกแกงเขียวหวานค่ะ200กรัมค่ะ ต่อมานะคะเป็นใบโหระพานะคะล้างทำความสะอาดแล้วก็เด็ดออกมาเลย1ถ้วยค่ะต่อมาก็เป็นใบมะกรูดฉีกค่ะ วันนี้ฉีกไม่ได้เพราะใบมะกรูดอ่อนมาก ประมาณ 10-20 ใบนะคะ พริกอ่อนเขียวแดงนะคะ ประมาณสัก 3-4 เม็ดค่ะ ซอยเรียบร้อย ผงปรุงรสนะคะ 1ช้อนโต๊ะค่ะ ถ้าชอบอีกก็เพิ่มได้ น้ำปลานะคะ 5-7 ช้อนโต๊ะนะคะ เราก็จะตัดด้วยน้ำตาลทรายนะคะ ประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะนะคะ เราทยอยใส่ก็ได้ค่ะ ชิมรสที่เราชอบ สามารถเพิ่มและลดได้นะคะ เครื่องปรุงค่ะ ไม่ชอบอันไหนเราก็ไม่ต้องใส่ ต่อมานะคะ ก็เอากระทะตั้งไฟเลยค่ะ เอาใช้ไฟปานกลางค่อนมาทางอ่อนก่อนนะคะ แล้วเราก็ช้อนหัวกะทิในหม้อเนี่ยค่ะ ใส่กระทะนะคะ ค่อยๆใส่ลงไปสัก 2-3 กระบวยเนาะ พอเดือดได้ที่นะคะ เดี๋ยวเราก็เอาพริกแกงเขียวหวานลงผัดได้เลยค่ะ จัดกันแบบจุกๆนะ เห็นไหมคะ หัวแบบกระเด็นกระเด็นเลยนะเนี่ย เวลาเราแกงที่มันเป็นกะทิสดเนี่ยนะคะ กลิ่นเขาจะหอมชวนน่ารับประทานค่ะเพื่อนๆแต่บางครั้งพี่การไม่มีเวลา เราก็อยากจะสาธิตการใช้กะทิสำเร็จรูปบ้างเนาะ เผื่อ เพื่อนๆคนไหนไม่สะดวกที่จะไปซื้อกะทิสด เราก็ต้องใช้เป็นกะทิสำเร็จรูปพี่การก็มีสูตรนะคะ ตามคลิปก่อนๆที่สำหรับใช้กะทิสดพี่การก็มีให้นะคะ เราจะผัดพริกแกงเขียวหวานให้สุกหอมนะคะ เวลาเราแห้ง เวลาพริกเขาแห้งเนี่ย เราก็สามารถช้อนหัวกะทิ ใส่รอบๆได้อีกนะคะ เนี่ยแล้วก็ค่อยๆช้อนหัวกะทินะคะแล้วก็เราก็ผัดต่อนะคะ จะทำให้กะทิเขามันน่ารับประทานนะคะน้ำแกงก็จะสวยด้วยแต่ว่าถ้าสมมติเราใช้กะทิกล่องเนี่ยความมันเขาจะไม่เหมือนกะทิสดเพราะว่าเขามีกรรมวิธีของเขาในการผลิตนะคะ เราต้องใช้น้ำมันพืชช่วย เห็นไหมคะ เขาก็จะเงาของเขาขึ้นมาเองเพราะว่ามะพร้าวเนี่ย กะทิเนี่ยเขาจะมี น้ำมันอยู่แล้วค่ะ ที่เขาเอามาสกัดเป็นน้ำมันมะพร้าวไงคะเพื่อนๆค่ะ นี้เราก็จัดเป็นแบบกะทิสดเลย พอ น้ำแกงสุกได้ที่เราก็เอาเป็ดย่างของเราลงผัดนะคะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันให้เข้ากับเครื่องแกงค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวพี่การก็จะยก พูดผิดพูดถูกก็จะยกลงค่ะแล้วก็ใส่ลงไปในหม้อ จะได้สะดวกในการปรุงค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวผัดคลุกเคล้าให้เข้ากับ เป็ดสักนิดสักหน่อยก่อนนะคะ ให้แบบว่าเรียกน้ำย่อยนะคะแล้วก็โชยกลิ่นแบบฉุนๆหอมๆทั่วบ้าน ตอนนี้ก็เริ่มจะจามแล้วค่ะ พลิกไปพลิกมาสักนิดสักหน่อยนะคะ เราก็ยังใช้ไฟปานกลางค่อนมาทางอ่อนอยู่นะคะ เห็นไหมคะน่าทานไหมคะนี่ขยักยังไม่ได้ใส่ในกะทิเลยนะเนี่ยเราก็เอากะทิตั้งไฟนะคะ เพราะว่ากะทิเขาสุกมาแล้ว เราก็เอาเป็ดย่างที่เราผัดไว้เมื่อครู่นะคะใส่หม้อลงไปเลย ใส่ให้หมดเลยนะคะ โอ้โหเห็นไหมคะว่าน้ำกะทิที่เวลาเราผัดขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะเป็นเงาสวยน่าทาน ปิดฝาก่อนนะคะรอเดือดสักครู่ค่ะ เดี๋ยวพอเดือดอีกครู่หนึ่งนะคะเราก็จะปรุงเครื่องปรุงของเราที่เราเตรียมไว้ต่อเลยค่ะเปิดฝาเดือดแล้วนะคะใส่เลยค่ะ น้ำปลาค่ะ ตัดด้วยนะคะน้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ ขั้นตอนนี้เราก็เอาทัพพีนะคะหรือกระบวยนี่แหละค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะแล้วเราก็ชิมรสดูว่ารสชาติของเราเนี่ยถูกปากถูกใจเราหรือยัง เครื่องปรุงก็สามารถที่จะเพิ่มหรือลดปริมาณได้นะคะแล้วแต่เพื่อนๆเลย แกงเขียวหวานเนี่ยคะถ้าทานกับขนมจีนจะอร่อยมากๆถูกใจได้ที่แล้วก็ใส่มะเขือเปราะของเรานะคะที่เราเตรียมไว้เรียบร้อยใส่ลงไปเลยค่ะ เสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ เราก็ปิดฝาให้เขาเดือดอีก1ครั้งค่ะ เมื่อเดือดได้ที่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ พริกอ่อนเขียวแดงนะคะ ลงไปกับใบมะกรูดนะคะ อันนี้เราก็คนดูก่อน สีสันสวยงาม น้ำแกงก็ขึ้นเงาดีนะคะ จัดการเลยค่ะ ใส่พริกอ่อนเขียวแดงลงไปค่ะ ตามด้วยนะคะ ใบมะกรูด วันนี้ใบมะกรูดของพี่การอ่อนนะคะ ฉีกไม่ได้เลยต้องหั่น น่าทานไหมคะ พอคลุกเคล้าเข้ากันได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ใบโหระพาเป็นลำดับสุดท้ายค่ะ เดี๋ยวรอเดือดอีกครู่หนึ่งนะคะ ใส่เลยค่ะ ใบโหระพา แล้วเราก็เอาตะบวยหรือทัพพีนะคะ กดลงนะคะ ให้ใบโหระพาเขาจม เพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะเป็นแบบดำๆ ไม่น่าทาน เราต้องกดให้เขาลง พอสุกเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวพี่การก็จะปิดไฟค่ะ ปิดไฟเลย เห็นไหมคะ น่าทานไหมคะ เสร็จสรรพเรียบร้อยก็ตักใส่จานเสิร์ฟสิคะท่านจะรออะไร ถ้าชอบทานกับข้าวสวยก็ตักข้าวรอเลย ถ้าชอบทานกับขนมจีนก็หยิบขนมจีนใส่จานรอเลยค่ะ โอ้โห มะเขือเปราะอ่อนๆนะคะ เป็ดเป็นชิ้นๆ เป็นไงคะเพื่อนๆคะ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ แกงเขียวหวานเป็ดย่างของพี่การ น่าทานไหมคะเพื่อนๆคะ อย่าลืมไปลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ